สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาสรุปเหรียญกันค่ะว่าทัพนักกีฬาไทยเราได้ไปทั้งหมดกี่เหรียญหลังจากที่เอเชียนพาราเกมครั้งที่ สี่ ที่เมืองหางโจวประเทศจีนได้ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมีนักกีฬาเกือบ สี่พัน คนจาก สี่สิบสาม ประเทศนะคะ ที่เข้าไปร่วมชิงชัยใน ยี่สิบสอง ชนิดกีฬา โดยมีเหรียญทองให้ชิงกันถึง ห้าร้อยหกสิบหก เหรียญทองค่ะ สำหรับประเทศไทยได้ส่งทัพนักกีฬาไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คน เพื่อที่จะส่งลงไปชิงชัยใน ยี่สิบสอง ชนิดกีฬาทีนี้เราก็มาดูผลงานของทัพนักกีฬาไทยกันค่ะ หลังจากที่เอเชียนพาราเกมครั้งที่ สี่ ที่ประเทศจีนได้ปิดฉากลงไปอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ โดยนักกีฬาไทยของเราได้ทำผลงานที่ ยี่สิบเจ็ด เหรียญทอง ยี่สิบหก เหรียญเงิน ห้าสิบห้า เหรียญทองแดง รั้งอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของตารางนะคะโดยนักกีฬาจะได้รับเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเป็นรายบุคคล เหรียญทองคนละ หนึ่งล้านบาท เหรียญเงินได้ ห้าแสน บาท แล้วก็เหรียญทองแดงได้ สองแสนห้า ส่วนอันดับหนึ่งก็เป็นจีนที่เป็นเจ้าภาพ ครองเจ้าเหรียญทองเป็นสมัยที่ สี่ ติดต่อกันแล้วนะคะ โดยมี สองร้อยสิบสี่ เหรียญทอง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญเงิน และ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญทองแดงส่วนในอันดับสองก็คืออิหร่านนะคะ มี สี่สิบสี่ เหรียญทอง สี่สิบหก เหรียญเงิน สี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดง ส่วนอันดับที่สามก็เป็นญี่ปุ่น สี่สิบสอง เหรียญทอง สี่สิบเก้า เหรียญเงิน ห้าสิบเก้า เหรียญทองแดง อันดับที่สี่เกาหลีใต้ สามสิบ เหรียญทอง สามสิบสาม เหรียญเงิน สี่สิบ เหรียญทองแดง ส่วนอันดับที่ห้าอินเดีย ยี่สิบเก้า เหรียญทอง สามสิบเอ็ด เหรียญเงิน ห้าสิบเอ็ด เหรียญทองแดงส่วนในอันดับหกนะคะ อินโดนีเซียเจ้าอาเซียนที่แซงไทยขึ้นมาวันสุดท้าย โดยมี ยี่สิบเก้า เหรียญทอง สามสิบ เหรียญเงิน สามสิบหก เหรียญทองแดงค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาที่ได้รับเหรียญด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนักกีฬาไทยทุกคน ผู้ฝึกสอนผู้ติดตามที่ทำผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในครั้งนี้ส่วนการแข่งขันเอเชียนพาราเกมครั้งต่อไปซึ่งเป็นครั้งที่ ห้า จะจัดขึ้นที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ